สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้มีมีดค้างสต็อกครับอของช่างอู๊ดครับ ช่างอู๊ดเขาเรียกว่ายังไงดีอะช่างอู๊ดมาบอกน้าตี๋ว่าน้าตี๋ช่วยเอามีดนะครับ เอาพร้าแล้วเนี่ยมาขายให้หน่อยนะครับ เพราะมันใกล้จะสิ้นปีละ มันมีงานค้างสต็อกอยู่แค่ ยี่สิบ เล่มนะให้น้าตี๋ช่วยขายให้หน่อยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดน้าตี๋ก็เอามาช่วยขายนะครับ ตัวนี้เป็นงานค้างสต็อก เป็นพร้าแล้วขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำ ฝีไม้ลายมือรายละเอียดอาจจะไม่เก็บงานนะครับ อาจจะเก็บงานไม่ได้เนียน หรือสวยงามเหมือนกับของช่างยันนะครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ดูจากรูปทรงก็รู้เลยครับนะ ของช่างยันนี่จะเก็บงานดีกว่านะ คือน้าตี๋เป็นคนพูดตรงนะครับ ของช่างยันนี่เก็บงานดีกว่าเยอะเลย แต่ราคาก็ยังตึงอยู่เลยครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะของช่างยัน แต่ของช่างอู๊ดวันนี้ครับ ของช่างอู๊ดวันนี้ครับ ราคาเล่มละ สองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ โคตรถูกครับนะ สองร้อย บาทแล้วยังเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ค่าส่งนี่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบห้า บาทนะครับน้าตี๋ส่งของแฟลตนะครับ ค่าส่งจะแพงมากนะ ก็เลหลังครับ เอามาเอาเลหลังแล้วก็ช่วยช่างอู๊ดเขากันแล้วกันนะครับ มามาดูสเปคของตัวมีดกันครับ เดี๋ยวน้าตี๋จะต้องเอื้อมไกลหน่อยนะครับ นี่ครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ความยาวของใบมีดครับ โอ้ สิบห้านิ้วครับ ความยาวอยู่ สิบห้า นิ้ว ความยาว สิบห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นะครับ บวกลบนะครับ บวกลบ บางเล่มก็อาจจะอยู่ที่ สองจุดสาม บางเล่มก็อาจจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ แต่ความยาวเนี่ยก็บวกลบเหมือนกัน สิบห้า นิ้ว ส่วนด้ามจับอยู่ที่ แปด นิ้ว ใส่ ใส่ด้ามด้วยคลั่ง โอ้ ยาวมาก สันหนาอยู่ที่ สี่ มิลครับ อืม สวยมาก สวยมาก สองร้อย บาทเท่านั้นเองครับยาว สิบห้า นิ้วครับ ยาว สิบห้า นิ้ว กว้างโดยเฉลี่ย สองจุดสอง นิ้วครับ สันหนา สี่ มิล บางเล่มก็เก็บงานสวยครับ บางเล่มก็ใช้ได้นะครับ ก็ค้าๆกันไปนะครับ ถูกมากครับ สองร้อย บาท อ้าว เพื่อนๆสนใจนะครับ อยากอุดหนุน อยากช่วยช่างอู๊ดก็แอดไลน์ใต้คลิป ทักมาหาน้าตี๋ได้ครับ สองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ